สบายดีพี่น้อง เอาลูกอ่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ
จะกินหยัง
กินไส้กรอกค่ะ
ให้กินเท่าเศร้าพี่น้องเขาให้กินกับว่ากินว่าอยากกินเซเว่นเซเว่นมันมันคือพอ
อยากไปเซเว่น
แม่มันก็จับอาบน้ำแต่งโตมาเลยถ้าอยู่เซเว่นก็ไม่ได้ไกลบ้าน
ห่างกิโลหนึ่ง
อืม ไปพี่น้อง ไปเดี๋ยวเบิ้งอ้วนนะเด้อเพราะว่าแม่มันทายกล้องหน้าแล้วมัน คือตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ยอมรับพ่อ
เออเอายอมรับ ขี้ไล่กับขี้ไล่พี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วเนาะแต่จิตใจเขายังวัยรุ่นเด้อ <laughs> เห็นวางที่ไงจิตใจว่ามัน ยี่สิบปีเลยนะตอนนี้อะไร ยังซิ่งมาทันซะ
เมื่อยได้อพี่น้องปวดหัวได้เครียดได้อพี่น้อง เครียดเครียด
เครียดคิดไปมันกับปวดหัวแม่เอ้ยไปว่า
เครียดแทงอะไร
ไปกับเครียดคือกันนะเพราะเราคนว่าเครียด
หน้าตาไม่ให้
พี่น้องอาจจะเบิ่งว่าเขาเป็นคนคือตลกว่ากิ๊กจอบหลอกแต่ว่าเขาก็เครียดกันนะพี่น้อง เลี้ยงเครียดต้องไปเลี้ยงเครียดของข่อยข่อยก็ไม่ได้เครียดหยังหรอกข่อยเครียด เฮ็ดจังไดลูกข่อยสิหาเงินมาให้ลูกข่อยร่ำเรียนพี่น้อง ให้เขามีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเลย แต่พี่น้องก็อย่าไปเปรียบเทียบลูกว่าลูกคนนี้มาใส่กันเด้อพี่น้อง ของแบบนี้เปรียบเทียบกันบ่ได้หรอก ผู้ใดดวงดีวาสนาดีลูกเพิ่นก็เป็นปกติ ก็คือข่อยในกาพี่น้องที่ว่าเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ยมันก็เป็นหลายคนเยอะในโลกใบนี้ก็ได้ แต่ว่าของมาหน้าข่อยเนี่ยก็พัฒนาขึ้นหลายเติบแล้วล่ะเห็นบ่บ้าน ใช่กอกก่อนนะ เริ่มเก่งแล้วล่ะ เออภูมิใจอยู่ว่าแม่จะมีมาหน้าเป็นลูกครับ
จอย ชุดอยู่หันนั้นเนาะ
เออ
ลูกฉันใครอย่าแตะ แตะได้ถ้าไม่กลัวลูกแตะแล้ว
ลูกไปไปก็หักนะพี่น้องเด้อ การเลี้ยงดูมันก็คือแต่ละครอบครัวก็ย่อมแตกต่างกันไป พ่อแม่บ่แม่นว่าสิเลี้ยงคือกันหมด คนเฮา
รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
มันก็ห่วงก็ชีวิตตัวเองหมดแล้วเขายังน้อย
โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป
นอก นอกจากเขาใหญ่แล้วนะแม่เนาะ
มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต้อย เอออัน ขอยเห็นคอมเมนต์นึงเพิ่นคอยเว่าพื้นว่าอันเสือกับสิงผสมกันออกมานะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
อันนี้เรื่องจริงเนี่ยไม่ได้เว่าเล่น ทาง
เพิ่นว่าเว้าไปทั่วเพิ่นว่าข่อยเว้าไปทั่วมันแม่นเว้าไปทั่วเด้อจ้าคุณพี่
โอ้ ทางเจ้าหน้าที่มันบอกเลยดูแล
อันนี้เรื่องจริงค่ะไม่ได้เจ้าหน้าที่คุณหัดไปดูสารคดี
เรื่องนะ อืม
ของแบบนี้ไม่ต้องมีความรู้เขาเรียกว่า
ผสมข้ามสายพันธุ์
เขาเรียกว่าอะไรวะ ความรู้คนเฮา
โลกกว้างโลกกว้าง
ความความรู้บ่จำเป็นต้องว่าเรียนถึงจะมีความรู้เด้อพี่น้อง
เปิดโลกกว้าง
ของแบบนี้เราต้องสังเกต
ความรู้รอบตัว
เออ สังเกตไปใส่มาใส่หรือว่าดูดูหนังดูละครคือกันต้องแยกแยะ อืม สารคดีไปดูนะคะ ถ้าผู้ใดเบิ่งมักเบิ่งสารคดี แล้วสิฮู้เกี่ยวกับกับสัตว์ต่างๆเด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งเขายังบ่ฮู้เลย
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เพิ่นบอกเองนั่นแหละเพิ่นบอกเขาเลย
เขาเรียกอะไรไลออนมันบ่
เออ
มันบ่
tiger lion
เออ tiger lion บ่เออเนี่ยเขาก็บ่ฮู้
เออ มันเป็นเพิ่นล่อง
เสือกับสิงผสมกัน
แหม มันออกมามันเลยเป็นโลกครึ่ง
เป็นน้ำเชื้อเข้าใจไหมเขาไม่ได้ว่ามั่วซั่วนะ อันนี้ว่าจาก
เพิ่นบอกให้ฟัง
ของแท้เลยจ้า
เออ
เขาก็เขียนป้ายบอกอยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้ว่าไปทั่วเด้อ ผมเชื่อเจ้าก็บ่รู้เห็นบ่เจ้าก็มาคอมเมนต์แบบนี้นะ
แม่น
เจ้าก็ว่าข่อยว่าไปทั่ว
คิดว่าเขาเว้าตลกเว้าบ่จักหยังอะนะ เพิ่นมองเฮาแต่ในแง่ร้ายแล้วเพิ่นเลยเลยคิดว่าเฮาเว้าหยังกับกับเว้าขี้เดาแม่ อันนี้เฮาเว้าตามเพิ่นให้ความรู้มาแหล่งท่องเที่ยวแต่ละหม่องเพิ่นใหญ่เขาแง่แง่แง่
กูกูกูไรซีส้มกูกูกูไรซีส้ม
อืม โอ้กระเป๋า เพิ่นให้ความรู้มาเฮาก็เว้าตามนั้น แต่ว่าบ่สังเกตเบิ่งหน้ามันว่าหน้ามันก็เป็นเสือสิงผสมกันเนาะ เสือแต่ว่าคนหน้ามันเหมือนสิงแบบ
ถึงบ้านแล้ววะ กำลังโง่เขาเพื่อนโง่ออกมาอีกแล้วพี่น้อง
นี่แหละคนขี่เรื่อง
ลืมคือพ่อ น้ำยาล้างจานหมด <laughs> นั่นบ่เพชรพาไปซื้อน้ำยาล้างจาน
เอามาโชว์เนี้ยเขาไปซีเว่นเขาได้ยังเนี่ยโชว์ตั้งแต่
อ่าตัว
เออ เนี่ยเขาอยากให้พี่น้องรู้ว่าไปซ้ำนี่ผู้ใครกับมดเท่าไรผู้เจ้าว่า เออ
ขนม มันจะของพญาเพชรเด่นเขาเห็น
อืม
ของมะนาว
มาขนมอะไรไป ขนมหิมพานต์ไป
อะไรนี่ จะซิมแน่สักอัน
อืม ไปเรื่องเราก็ไปซื้อ แม่งเราใจมุ่งนะมุ่งเลย
อืม นั่งดีๆนี่ก็เคยเห็นคือคนมันไม่กระดูก นั่งเฉยๆลุกขึ้น
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นั่งตรงนี้เออ นั่นแหละ อ๋อมึงกับพี่บ้าพี่บอน่ะ
อืม บ้าแล้วไปกัน
เอาไปเซเว่นเลย
บ้าก็ไหวนะแม่เขาไม่เห็นผู้ใดเดือดร้อนหรอก
แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าเคย ชีวิตพวกซูนะมันจบไปตั้งนานแล้วอาจารย์
เอา
อนาคตพวกซูนะมันจบไปตั้งนานแล้วอาจารย์
เอาคือวางนั่น
ไม่รู้
ถามมาคือในอนาคตคืออย่าง
ไม่รู้ อนาคตซูนะมันจบไปตั้งนานแล้วจ้ะแฮ่
อันผู้พิมพ์ถามอนาคตเจ้าคืออย่าง
แล้วข้อยกระทามันคืออยู่ว่าอนาคตมันคือหยังบอกเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรชีวิตมันไปหอดใจแล้ว
อืม อืม
อืม
หวังอย่างนี้พ่อหวัง
อ่ะอ่ะไปไฟแดงแล้ว ก่อนที่ว่าจะคนอื่นนะ ข่อยก็ว่ามาเบิดแล้วเนาะพี่น้องข่อยกับคือพี่น้องว่าอะไรอย่าไปสนใจแมนอยู่ ข่อยก็บ่อยากสนใจดอกแต่ข่อยก็ คอมเมนต์พวกมันมันเหลือเกินมันเกินไปมันมันปล่อยมันด่าเฮาเนี่ยมัน มันเกินไปพี่น้อง
เอาพูดจริงๆนะ
นี่แหละอนาคตกูนะคือมีเงินซื้อนี่แหละให้ลูกกูกิน
อนาคตคือสิ่งคาดเดา ที่เราคิดไปเอง
อืม
เขาเอิ้นอนาคต
คือการกับซื้อเลขซื้อหวยอะไร
เนี่ย
ฟังก็สิถือก็เริ่มมาถือ
และปัจจุบันคือสิ่งที่แน่นอน
จบไปตั้งนานแล้วอ่ะ อืม จบแบบใดวะ แต่กี้กูตอนกูกัน ตอนที่สู้เห็นหนังหนากูตั้งแต่แรกชีวิตกูก็บริดีเนี่ยนะ อาจจะบอกเนาะน้อยเพนเนาะ
อืม
เออ ชีวิตกูก็อยู่บ้านๆเลยนะ หากินไปตามหัวตามคลอง
อืม
อืม อนาคตกูจบแบบไร ปัจจุบัน จากที่กูไม่มีอะไรกูก็ยังมีรถขี่ถึงจะผ่อนกูก็ภูมิใจ ยังหน่อยก็มีรถขี่เป็นของเจ้าของไปใส่มาใส่ อยากไปใส่ก็ไป ถ้าคุณพ่อมันนี่พ่อแล้วมันสิแทงหน่วยตาบ้างลูก อืม คนบ่มีอนาคตนะคือคนมันบ่ฮู้จักมีงานมีการเด้อพี่น้อง ขอยสิบอกไว้ให้ พวกบ่มีงานมีการพวกนอนอยู่ซื่อๆนะเขาเอิ้นบ่มีอนาคต เพราะว่าอนาคตคือมื้ออื่น เออ เข้าใจนะ อนาคตนะคือพรุ่งนี้มะรืนนี้ ที่ต้องมาเลี้ยงปากท้องไปวันๆนั่นแหละเขาเรียกอนาคต เออ บ่แม่นอนาคตที่ไปสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองรวยมากมายอันนั้นนะมันเกินไป เออถ้าไหนมันเกินไปก็อย่า อย่าไปหวังอะไรที่มันเกินไปเข้าใจบ่
หวังอะไรที่พอหวังได้
อนาคตของข่อยน่ะคือข่อยมีเงินกินมื้ออื่นนี่มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ค่ะ เออเขาจะกินข้าวกับอะไรมื้อนี้นั่น นี่แหละคืออนาคตข่อย อนาคตข่อยอีกชั่วโมงหนึ่งข้างหน้านี่ข่อยสิเฮ็ดหยัง
อืม
เข้าใจบ่ ข่อยบ่ได้ไปแข่งว่าโอ้ อนาคตกูต้องรุ่งต้องมีทุกอย่างพอมีทุกอย่างพวกมึงก็เหยียบคือเก่า
อืม
อืม มีทุกอย่างก็เหยียบก็ดูถูกเหมือนเดิม อืม ใจไหมคะ ไม่มีมึงก็เหยียบ พอมีมึงก็ดูถูกเหมือนเดิมพอเขามีมึงก็ว่ากูอวด พอบ่มีพวกมึงก็เหยียบคือจังสี่ละหาบ้านเซากับหัวสุกหัวซุน เอาพี่น้องเดี๋ยวลงไปซื้อของก่อนแป๊บ เอาพี่น้องไปบัด เข้าบ้านกัน ได้แล้ว เออจะเป็นทาง หนทางอะไร ขลุกขลุน อนาคตเพิ่นน่ะจักเป็นอะไรเนาะ มีคอมเมนต์นั่นพิมพ์เมนต์มาด่าคนอนาคตเพิ่น สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนี่แหละเขาว่า
พระเจ้านักปราชญ์เพิ่นสอนว่า อย่าคิดถึงอนาคตให้มันมากนะ อนาคตจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ปัจจุบันเนี่ย อนาคตมันเป็นแค่สิ่งวาดฝัน ความคิดจินตนาการ เป็นเป็นสิ่งที่เดาบ่ซื่อครับ คือเราเป็นเด็กน้อยนะผู้ใหญ่ถามว่ามึงไงถึงจะเป็นหยังล่ะไว้ทหารคนแล้วเออ
เป็นหมอเป็นครูเป็นตำรวจเป็นทหาร เป็นผู้พักเป็นพี่อย่างกับผู้ที่ทักษะพิราช
แล้วพอ เออ แล้วโตขึ้นมาได้เป็นไหมล่ะบางคนก็ได้เป็นบางคนก็ไม่ได้เป็นนั่นแหละคือเปรียบเทียบว่ามันคือแค่ความฝัน
ไม่ได้เป็น คือเจ้าอะไรเจ้าอยากเป็นทหารเจ้าวะไปถามเจ้าได้เป็นบ่
อืม
ไม่ได้เป็น เป็นเมียอีกเป็นผัวอีกข้างกก
เออ
<laughs> โอเคพี่น้อง
บ่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเขาบอกคำสุดท้ายก่อน ความฝันอยากเป็นทหารถ้าใครได้เป็นรปภ อืม
เคยเป็นนะ
เอาก็เคยเป็นรปภมาตั้งเป็นปี
เออ
อืม
เงินได้เงินเดือนเท่าไหร่
อ่ารปภหน้าลิฟต์ด้วยนะ อืม
โอเคพี่น้องอ่าอ่าบาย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 เดี๋ยวพาไปหา
โอเคครับ
ทำกับข้าวอร่อยๆให้กันกินนะคะ